เรามาลองยืนดูนะครับว่ารถยนต์ไฟฟ้ามีเยอะขนาดไหนนี่ BYD Atto 3 ที่เมืองไทยนะครับหรือที่นี่ชื่อหยวนพัดอันนี้ก็รถพลังงานใหม่นะนี่ MGEP บอกเลยโคตรเยอะนะนี่ GAC AION Y Plus นี่รถไม่มีวันเสียที่นี่เยอะนะนี่เจอ AION Y Plus อีกแล้ว MGEP นี่รถไฟฟ้า GAC อีกโอ้โห นี่เยอะมากรถเมล์เป็นไฟฟ้าเลยคุณผู้ชม BYD Han EV มาอีกนี่รถไฟฟ้าอีกเป็นไงคือรถป้ายเขียวเนี่ยไฟฟ้าหมดแล้วตรงนู้นเห็นไหม MGEP สีขาว MGEP สีน้ำเงิน โคตรเยอะเนี่ยนานๆจะเจอรถน้ำมันวิ่งมานะตาเจ้าหาวสวัสดีครับจากประเทศจีนนะที่เมือง Shanghai นะหรือเมืองเซียงไฮ้เมืองนี้เป็นเมืองใหญ่ของเมืองจีนเลยนะเดี๋ยววันนี้เราเปิดบรรยากาศตอนกลางคืนดีกว่าเพราะว่ากลางวันเนี่ยอากาศก็ดีนะแต่เราก็ไปเที่ยวแล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่าคนเยอะมากนะดูเมืองจีน นี่ผมมาเมืองจีนเนี่ยหลายครั้งแล้วนะอันนี้พี่ปุ้ยมาครั้งแรก
ใช่
เลยพามาเปิดประสบการณ์ที่เซียงไฮ้ก่อนเพราะว่าเซียงไฮ้เนี่ยน่าจะเป็นเมืองที่น่าจะโอเคสุดละที่แบบเหมาะสำหรับการมาครั้งแรกที่เมืองจีนเป็นไงมาเมืองจีนครั้งแรกคนเยอะ
ใช่
แต่อย่างหนึ่งที่เปิดประสบการณ์เลยนะคือทุกอย่างที่เนี่ยเขาใช้แบบ cashless society จริงเขาใช้มือถือเนี่ยเยอะมากอันนี้อวัยวะชิ้นที่33ของแท้ บอกเลยว่าแบตห้ามหมด
เน็ตห้ามหมด
เน็ตห้ามหมด ถ้าสองอย่างนี้หมดถึงตาย <laughs> เหนื่อยเลยนะเหนื่อยเลยนะแนะนำว่า power bank เนี่ยต้องพกนะแล้วก็แบตเตอรี่มือถือต้องพร้อมอินเทอร์เน็ตต้องมีส่วนตัวเคยประสบปัญหาเน็ตหมดเน็ตติดฟับมาแล้ว บอกเลยใช้ชีวิตลำบากเวลาจะสแกนจ่ายเงินนี่คือไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยแต่ครั้งนี้คือมาโอ้ครั้งที่3แล้วที่มาเมืองจีนเนี่ยก็เลยแบบมีภูมิต้านทานเยอะเหมือนกันนะต้องบอกว่าคนจีนเนี่ยเขาก็มีสไตล์ของเขานะคือเขาก็จะ ชิลๆนะอะไรง่ายๆหน่อยนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนหนานจิงนะหนานจิงลู่นั่นแหละที่เราคุ้นเคยกันดีนะสำหรับชาวไทยเนี่ยคือแถวเนี้ยโอ้เรียกได้ว่าห้างร้านค้าต่างๆเนี่ยเยอะมากๆนะ flagship store เนี่ยเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นด้านหลังเนี่ย Apple Store อยู่ที่นี่นะมีในส่วนของ Samsung แล้วก็แน่นอนฮะชาวไทยแบบเราๆเนี่ยเวลามาเที่ยวประเทศจีนหรือมาเยือนเมืองจีนเนี่ยเรามาร้านนี้กันอย่างแน่นอนครับร้านนั้นก็คือ Pop Mart นั่นเองนะครับซึ่งที่หนานจิงลู่เนี่ยที่ฝั่งของ East หนานจิงเนี่ยจะเป็น Pop Mart flagship store เลยนะอันนี้บอกเลยว่าเดินเข้าไปยังไงก็เจอคนไทยอย่างแน่นอนนะสาขาเนี้ยคือคนไทยเยอะมากนะแล้วก็แถวนี้มันเป็นย่านช้อปปิ้งนะตอนนี้เวลา 3 ทุ่มแล้วคุณผู้ชมดูคนอย่างเยอะนะครับและแน่นอนว่าตามสไตล์ช่อง Paknam536 ของเรานะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูกันว่าที่เซียงไฮ้เนี่ยเขาใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันเยอะขนาดไหนนะครับซึ่งวิธีการสังเกตเหมือนเดิมนะ คันไหนเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยก็คือป้ายทะเบียนเป็นสีเขียวซึ่งป้ายสีเขียวเนี่ยในจีนเนี่ยเขาจะหมายถึงเป็นรถยนต์พลังงานใหม่ซึ่งจะมีทั้งรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็รถยนต์ plug-in hybrid ด้วยแต่แหมเราสายรถ EV อยู่แล้วนะครับเรามองปุ๊บเดียวรู้อยู่แล้วว่าคันไหนเป็นรถ EV นะครับเดี๋ยวเราลองไปเดินดูกันแล้วตอนนี้ผมเดินเข้ามาใน หัวเว่ย flagship store นะ ผมเจอรถไฟฟ้าของเขาครับ ชื่อแบรนด์ Stelato นะ โอ้โหเรียกได้ว่าดีไซน์นี่ไฟหน้า โอ้โหเรียกได้ว่า Porsche Design <laughs> นี่ Taycan design เลยนะ แล้วก็ล้อนี่เรียกได้ว่าล้อ EQS นะ แล้วก็เส้นสายตัวรถเนี่ย เอาเข้าจริงนะ มองเผินๆจากใจนี่ โอ้โห EQS ชัดๆเลยนะคันนี้แต่ว่าโอ้บอกเลยว่ารถเนี่ยมันน่าใช้นะ ข้างในนี่มีจอ โอ้โห เรียกได้ว่ามันเป็นแบบ ตรงของ โปรเจคเตอร์นะครับ นี่มาข้างในเลย แล้วดูข้างในนี่หรูหรานะนี่แอบดูหน่อย โอ้นี่ดู อาตีกำลังเล่นอยู่เลยนะ นี่ข้างในหรูหรานะ แล้วดูข้างหลังซะก่อน โอ้โห นี่ หรูหราหรูหราหรูหราดูข้างใน นี่เป็นไง โอ้โห นี่รุ่นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรุ่นอื่นๆของเจ้านี้นะ นี่ รถ SUV ก็มีครับ นี่ SUV ตัวนี้นี่คนดูเยอะมากเลยนะ จะมาเป็นแบรนด์ Lucid นี่ ไฟหน้า Porsche Design อีกแล้วนะ อันนี้ทรงเนี่ยจะคล้ายๆ Tesla Model Y พวก XPeng G6 อะไรพวกนี้นะ ทรงจะคล้ายๆกันนะ แล้วก็หัวเว่ยนี่เขามีตู้ชาร์จหัวเว่ยของเขาด้วย เออ เอาเรื่องนะ เอาเรื่อง แล้วก็นี่มีอีกนะฮะ จะเป็นชื่อแบรนด์ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดชื่อแบรนด์ AITO นะฮะ จะเป็น SUV ไซส์ใหญ่มากเลยนะ ไซส์เนี่ยผมมองด้วยสายตาน่าจะ อารมณ์เหมือนตัว Mercedes GLS เลยนะ เนี่ยคันเบ้อเร่อเลยนะคันนี้เนี่ย ตัวนี้จะเป็น SUV นะแบรนด์ AITO เนี่ยไซส์ประมาณ GLS พวก X7 อะไรพวกนี้ใหญ่จริงใหญ่มากนะ แล้วก็คันนี้ คนดูเยอะนะครับ แล้วก็อีกคันนึงเนี่ย อีกคันนึงจะดูแบบพรีเมียมเลยนะ นี่ คันนี้จะเป็น AITO รุ่น M9 นะ นี่ตรงไฟหน้าของเขานี่จะแปลอักษรได้นะ แปลอักษรได้นี่คันนี้ใหญ่มาก ใหญ่กว่าคันเมื่อกี้อีกนะ คันนี้คนจีนดูเยอะนะครับ ถ้าคันเมื่อกี้คนตะวันออกกลางดูเยอะนะ คันนี้คนจีนดูเยอะ และคันใหญ่จริง แล้วก็ที่บริเวณไฟหน้าของเขานี่มีแบบนี้ด้วย เนี่ยมีบอกไฟบอกเวลา something นะ ไม่รู้เหมือนกันดูอะไร ที่เดินเข้ามานี่คือโชว์รูมหัวเว่ยนะ เป็นโชว์รูมขายโทรศัพท์มือถือเนี่ยแหละ แต่มีรถยนต์ไฟฟ้าด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าที่นี่นี้ หลาย ๆ แบรนด์นะ แม้กระทั่งแบรนด์สมาร์ทโฟนก็ทำรถยนต์ไฟฟ้าด้วยเช่นกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป เดินเล่นกันดีกว่า ว่าแถวเนี้ย มีอะไรเฟี้ยวๆอีกนะครับ คือรถไฟฟ้าของที่เซียงไฮ้เนี่ยเยอะมากๆนะ สัดส่วนของรถ EV เนี่ยที่มองด้วยสายตานะครับ ผมว่า 50% ต้องมีนะ เดี๋ยวพามาดูรถที่วิ่งบนท้องถนนนี่ เอาแค่แบบโซนที่ผมอยู่นะอีสต์หนานจิงเนี่ย จะเป็นโซนที่ผมอยู่โรงแรมนะ โรงแรมผมอยู่แถวนี้ คือเอาง่ายนอนข้างป๊อปมาร์ทเอางี้ดีกว่านะคุณผู้ชม อันนี้เป็นคืนวันเสาร์นะครับ คนเยอะมาก เยอะมากและฝนไม่ตก ต้องบอกว่าเรามาถึงจีนเนี่ยกันตั้งแต่วันพฤหัสแล้ว ฝนตก 2 วันติดเลย พฤหัส ตกหนักแล้ววันศุกร์คือประสบภัยพายุเข้าเลยนะ ไปดูอีกคลิปหนึ่งคลิปที่ไปดิสนีย์เซียงไฮ้แบบประสบภัย อันนั้นเนี่ยไปลองดูคลิปนั้นนะครับ อันนั้นคือ จะเป็นวันศุกร์นะ ที่เราไป ดิสนีย์แลนด์เซียงไฮ้แล้วโอ้โหฝนตกฉ่ำมากตกแบบ ตกไม่ลืมหูลืมตา เอาง่ายมือข้างนึงอ่ะ ถือร่ม อีกข้างหนึ่งสะพายของอยู่ แล้วก็มีมือข้างหนึ่งว่างๆไว้จับนู่นจับนี่ เป็นอย่างนั้นนะ ตอนไปดิสนีย์เซียงไฮ้นี้บอกเลยว่าประสบภัยจริง แต่มันก็มีข้อดีของเขานะ คือมันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถ enjoy เครื่องเล่นทั้งหมดได้ เพราะว่าคนน้อยมาก คือเราดูรีวิวมาเนี่ย คนมันเยอะใช่ไหมดิสนีย์เซียงไฮ้เนี่ยแต่วันที่ปอมไปเนี่ย คนโคตรน้อยเลยนะคุณผู้ชม นี่ตอนนี้เดินมาถึงเดอะบันแล้วนะ ดูบรรยากาศซะก่อน แสงสี RGB ล้ำสมัยจริง นะคือมันจะเป็นตึกดีไซน์เก่าๆ แต่ว่าด้านล่างนี่คือแบบแสงสีเต็มมากคุณผู้ชม แล้วแบบนักท่องเที่ยวเยอะมาก เยอะแบบเยอะมาก เยอะ เยอะแบบเยอะไม่ไหวแล้ว คือวันนี้เรามาฝนมันตกนะ ตอนเดินมาเดินสำรวจเนี่ยฝนตกแบบประสบภัยเลยคือไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเพราะว่าฝนมันตกหนักมากจริง อ๋อไข่มงห่อไข่มุกเลยเนี่ยเดินไปมาหมดแล้วนะฮะ ก็วันนี้เนี่ยฟ้าเปิดไหมก็ไม่เปิดสักทีเดียว แต่ไม่มีฝนอันนี้โอเค แล้วนู่นด้านหน้าของเราที่เราเห็นเนี่ยนะ คือหอไข่มุกนะครับ นี่ซูมซูมซูม นี่เปิดไฟนะ เปิดไฟ แต่ได้ยินมาว่าเขาปิดไฟประมาณ5 ทุ่มนะ ตอนนี้3 ทุ่มนะครับ ก็เลยออกมา เดินเล่นก่อนเดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน
มาถ่าย
อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ แต่คนถ่ายเยอะมาก Peach Hotel ใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เห็นคนจีนมาถ่ายรูปเยอะมากเลยอันเนี้ย ตอนนี้เรากำลังข้ามถนน ไป จุดถ่ายรูปแลนด์มาร์กนะ นี่ข้างหน้าเนี่ยจะมีหอไข่มุกนะครับ นี่มีหอไข่มุก นะ แล้วก็ตึกข้างๆเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดชื่อตึก World Financial Center นะที่เป็นลักษณะเหมือนกับ ไอ้ ขวดไอ้ที่เปิดขวดเบียร์
ไฟไฟไฟ
ไม่แน่ใจนะ ใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์ไว้หน่อยนะ ไม่รู้จริงๆ ผมนี่นักท่องเที่ยวของแท้เลยนะครับ แล้วก็นี่ด้านขวาของเราเดอะบัน เอ๊ะเป็นไง สวยงามนะ สวยงามนะ เรามาลองยืนดูนะครับว่ารถยนต์ไฟฟ้ามีเยอะขนาดไหนนี่ BYD Atto 3 ที่เมืองไทยนะครับหรือที่นี่ชื่อหยวนพัด อันนี้ก็รถพลังงานใหม่นะ นี่ MGEP บอกเลยโคตรเยอะนะ นี่ GAC AION Y Plus นี่รถไม่มีวันเสีย ที่นี่เยอะนะ นี่เจอ AION Y Plus อีกแล้ว MGEP นี่รถไฟฟ้า GAC อีก โอ้โห นี่เยอะมาก รถเมล์เป็นไฟฟ้าเลยคุณผู้ชม BYD Han EV มาอีก นี่รถไฟฟ้าอีก เป็นไง คือรถป้ายเขียวเนี่ยไฟฟ้าหมดแล้วตรงนู้นเห็นไหม MGEP สีขาว MGEP สีน้ำเงิน โคตรเยอะเนี่ย นานๆจะเจอรถน้ำมันวิ่งมานะ Haval H6 นะ นี่รถไฟฟ้าอีกแล้ว นี่รถไฟฟ้าอีกแล้ว นี่ MG EP อีก ไงเยอะไหม นี่รถเมล์รถไฟฟ้านะ มาอีกอันนี้อะไร อันนี้อะไรไม่รู้ เยอะมากนี่ MG EP อีกแล้วโคตรเยอะ Tesla นี่มา Tesla โมเดล 3 ตัวใหม่ นี่เจอ Porsche 911 ตัวนี้ อย่างรอ MG EP อีกแล้ว MG EP อีกแล้ว <laughs> นี่ MG EP อีกแล้วนู่น MG Maxus 9 อยู่ไกลๆตรงโน้นเห็นไหมนี่รถไฟฟ้าเยอะจริงรถไฟฟ้าเยอะจริงนี่ MG EP อีกแล้วกี่คันแล้ว10 คันแล้วมั้งยังไม่ถึงนาทีเลย BYD Dolphin นะหรือปิยะดีไห่ถุนนะแล้วก็โอ้โหเยอะจริง AION มา MG EP อีกแล้ว MG EP อีกแล้วโอ้เยอะจริงแต่ถ้าพูดถึงรถไฟฟ้าที่ใช้เยอะสุดๆในเซียงไฮ้นอกจากรถยนต์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยเยอะมากถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยโหผมว่าสัดส่วนบนท้องถนนเลยนะ 99.99999% เป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทั้งนั้นเลยผมอยู่เซียงไฮ้มา 4-5 วันเนี่ยผมเจอรถมอเตอร์ไซค์น้ำมันคันเดียวนะนั่นคือ BMW R1250 GS คันเดียวเลยนะนอกนั้นเนี่ยมอเตอร์ไซค์เป็นไฟฟ้าหมดนะส่วนรถยนต์เนี่ยเราจะเจอสลับกันไปนะระหว่างรถยนต์ไฟฟ้ากับรถยนต์สันดาปเนี่ยสลับกันไปนะครับแต่ถ้าเกิดคุยกันเรื่องของรถยนต์สันดาปที่เขาใช้งานกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วรถยนต์สันดาปที่ใช้เนี่ยมักจะ1เป็นกลุ่มรถเก่านะ2กลุ่มรถหรูพวกแบบ Land Rover หรือจะเป็นแบบ Ferrari Lamborghini อะไรพวกนี้ไปเลยแต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่มรถใช้งานเนี่ยรถที่แบบเราใช้งานขับทุกๆวันเนี่ยรถเล็กๆแบบขับไปกลับทุกๆวันรถเก๋งรถ SUV กระทั่งรถตู้เนี่ยเป็นรถไฟฟ้าหมดเลยนะคือข้อดีของที่เซียงไฮ้นะครับนั่นคืออากาศเนี่ย อันนี้ผมมาสัมผัสด้วยตนเองเลยนะอากาศเขาค่อนข้างสดชื่นนะแล้วก็อีกหนึ่งข้อดีของเซียงไฮ้เลยก็คือมันเงียบมากคุณผู้ชมคือ รถที่วิ่งบนถนนเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นรถไฟฟ้ากันนะครับ เสียงค่อนข้างเงียบเลยนะเสียงรบกวนต่างๆน้อยมากนะครับแล้วก็เรื่องของมลภาวะเนี่ยเรื่องของกลิ่นนะอันนี้ชัดมากคือรถจอดติดเนี่ยมันไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะมันแบบ มันรู้สึกสดชื่นนะอันนี้ไม่ได้คิดไปเองนะอันนี้รู้สึกจริงนะครับคืออากาศค่อนข้างโอเคมากนะฮะแล้วก็ด้วยความที่พอเป็นรถไฟฟ้าซะเยอะ เสียงเครื่องยนต์ต่างๆมันก็เลยไม่ได้ยินเลยนะกระทั่งแบบรถที่เป็นรถสันดาปก็จริงเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขามีกฎอะไรยังไงนะครับทำให้เสียงของรถที่เป็นผมสังเกตนะรถบางรุ่นเป็นรถน้ำมันแท้ๆเลยนะครับแต่ว่าเสียงเครื่องเขาก็ค่อนข้างเงียบนะค่อนข้างเงียบอันนี้ไม่ได้คิดไปเองนะผมว่าผมก็จับรถมาเยอะมากๆแล้วแต่ว่าต่อให้เป็นรถน้ำมันก็ค่อนข้างเงียบนะแต่หลักๆแล้วเนี่ยรถที่อยู่ในเซียงไฮ้เนี่ยมักจะเป็นรถพลังงานใหม่นะรถป้ายเขียวเนี่ยเยอะเลยเยอะมากนะเยอะมากเหมือนเป็นข้อบังคับไปเลยว่ารถที่ขับในเนี้ยต้องเป็นรถพลังงานใหม่ รถไฟฟ้าเยอะจริงรถไฟอินเทอร์บิทเยอะจริงนะครับ พอคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับการมาเที่ยวเซียงไฮ้ของผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองที่ค่อนข้างสวยมากๆนะครับที่เที่ยวเยอะนะแหล่งช้อปปิ้งเยอะ ของกินเยอะนะหลากหลายบรรยากาศดีถ่ายรูปสวยนะเนี่ยอย่างผมเดินอยู่แถวเดอะบันเนี่ย สวยนะนี่ เอาเดอะบันเป็นฉากหลังไปเลยเนี่ยเป็นไง สวยแบบสับสวยแบบสับบอกเลยว่าบรรยากาศดีนี่ไปแวะเช็คอินฉีโฉเจียนมานะเป็นไง สุดยอดเลยไหมฉีโฉเจียนสุดยอดเขินห่าวนะต้องบอกว่าเมืองจีนเนี่ยเอาจริงๆนะผมมาเมืองจีนหลายรอบแล้ว มันดีนะมันดีนะติดอยู่2อย่างติดอยู่2อย่างจริงหนึ่งเขาดูดบุหรี่ทุกที่ดูดเหมือนหายใจอ่ะการดูดบุหรี่เหมือนหายใจจริงๆแบบเดินไปไหนดูดอีกแล้วนะใครไม่ดูดบุหรี่หรือใครไม่ชอบกินบุหรี่เนี่ยอาจจะต้องปรับตัวเยอะเนี่ยต้องใส่แมสไปเลยอันนี้เป็นวิธีการเอาตัวรอดแบบที่หนึ่งอันที่สองคือฉีโฉเจียนนะหรือห้องน้ำ ห้องน้ำบอกเลยว่า สุดยอดนะเรื่องของเรียกได้ว่า อารยธรรมเก่าๆที่ทอดทิ้งไว้ในห้องน้ำเนี่ยเจอครบเลยไหม แต่ต้องใช้ไหม
ต้องใช้
ต้องใช้นะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเนี่ยแหละคือประเทศจีนนะครับก็เหลือแค่2อย่างนี้นะครับบอกเลยว่าถ้าเขาสามารถแก้เรื่องของการสูบบุหรี่เนี่ยไม่ให้แบบสูบแบบเดินไปสูบไปหรือแบบสูบในที่ที่แบบมันไม่ควรนะแบบคนอยู่เยอะๆอยู่ดีก็จุดบุหรี่สูบอะไรเงี้ยแล้วคนที่ไม่ชอบกลิ่นเนี่ยเยอะนะครับ พอมันมีกลิ่นบุหรี่มาโอ้โหเรียกได้ว่าบางคนก็แพ้นะอย่างผมเนี่ยผมไม่สูบบุหรี่เนาะแล้วผมก็ไม่ค่อยชอบกินบุหรี่เนี่ยโอ้โหมันก็แสบคอนะ อันเนี้ยคือเรื่องบุหรี่เนี่ยถ้าเขาแก้ตรงนี้ได้แบบไปสูบเป็นที่เป็นทางอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันจะดีขึ้นเยอะมากเลยนะที่ประเทศจีนเนี่ยจะดีมากๆแต่ว่าอันที่สองคือถ้าเขาใช้ห้องน้ำอย่างสะอาด บอกเลยประเทศจีน น่าเที่ยวไม่แพ้ญี่ปุ่นแน่นอนนะครับเพราะว่าบรรยากาศต่างๆบอกเลยอลังสุดๆค่าครองชีพแอบราคาใกล้ๆกันนะถ้าเป็นเซียงไฮ้เนี่ยแต่จากประสบการณ์ผมนะผมไปมาหลายเมืองไปแบบเมืองต่างจังหวัดก็เคยไปนะครับ เซียงไฮ้ค่าครองชีพค่อนข้างแพงนะครับก็อันนี้ฝากไว้นิดหนึ่งส่วนดิสนีย์แลนด์เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Paknam536 ครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ